สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาหน้าที่พลเมือง เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม พระบรมราโชวาทค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ พระบรมราโชวาทหมายถึงถ้อยคำที่พระมหากษัตริย์ทรงแนะนำตักเตือนหรือสั่งสอนมักกล่าวแก่ที่ประชุม อย่างเช่น ความเจริญของประเทศชาติเป็นความเจริญส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลงานหรือผลการกระทำของคนทั้งชาติ ตรงนี้เป็นตัวอย่างพระบรมราโชวาทนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงเป็นกษัตริย์ที่ปกครองบ้านเมือง โดยทศพิธราชธรรมนะคะ พระองค์มีพระบรมราโชวาทแก่ปวงชนชาวไทยในวโรกาสต่างๆมากมายนะคะ ตัวอย่างพระบรมราโชวาทดัง ดังเช่น การพัฒนาชนบทเป็นงานที่สำคัญ เป็นงานที่ยาก เป็นงานที่จะต้องทำให้ได้ด้วยความสามารถ ด้วยความเฉลียวฉลาด นะคะ ตัวอย่างพระบรมราโชวาทต่อไป สามัคคีหรือการปรองดองกัน ไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง คนอื่นต้องพูดเหมือนกันหมด ลงท้ายชีวิตก็ไม่มีความหมาย ต้องมีความแตกต่างกัน แต่ต้องทำงานให้สอดคล้องกัน แม้จะขัดแย้งกัน แต่ต้องสอดคล้องกัน ตรงนี้เป็นพระราชดำรัส พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตาลัย เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ ทีนี้พระบรมราโชวาทนั้น ล้วนแต่มีประโยชน์และเมื่อนำมาปฏิบัติ ก็จะเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมและประโยชน์แก่ตัวเราเองนะคะ ตัวอย่างแนวทางในการนำพระบรมราโชวาทไปปฏิบัติ ทำได้โดยเราต้องสรุปข้อคิดที่ได้จากพระบรมราโชวาทก่อน แล้วเราจึงมี มีความคิดที่จะนำไปปฏิบัตินะคะ คุณครูขอเสนอตัวอย่างวิธีการปฏิบัตินะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ พระบรมราโชวาทที่ว่า ความสามัคคีและความถือตัวว่าเป็นไทยนั้น เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด เพราะเป็นมรดกที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเรา และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรารวมกันอยู่ได้ ให้เราดำรงชาติประเทศ และเอกราชสืบมาได้ ทุกคนควรจะได้พยายามรักษาความเป็นไทย และความสามัคคีนี้ไว้ให้มั่นคงในทุกที่ทุกแห่ง อย่ายอมให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทำลายได้ ทีนี้เราไปตัวอย่างพระบรมราโชวาทตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ มาสรุปข้อคิดกันก่อนค่ะ สรุปได้ว่าความสามัคคีก่อให้เกิดความรักความผูกพัน ช่วยเหลือกันแบ่งปันทำให้รู้ทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วแนวทางในการนำไปปฏิบัตินะคะ ก็คืออย่างเช่น ถ้าเราทำงานกลุ่มหรืองานต่างๆที่ได้รับมอบหมายร่วมกัน โดยยึดหลักความสามัคคี เพื่อให้งานออกมาดี งานก็จะสำเร็จตามเวลาที่กำหนดนะคะ มาดูตัวอย่างพระบรมราโชวาทนะคะ ตัวอย่างที่สอง สังคมใดก็ตาม ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ด้วยความมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ มีความร่มเย็นเป็นสุข น่าอยู่ ทีนี้เรามาวิเคราะห์และสรุปข้อคิดกันนะคะ จากตัวอย่างที่สองเราก็สรุปได้ว่า สังคมใดที่มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน สังคมนั้นย่อมมีความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ แนวทางในการนำไปปฏิบัตินะคะ เราก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนๆและผู้อื่นค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็ทราบแนวทางการนำพระบรมราโชวาทไปปฏิบัติแล้วนะคะ ก็คือเราต้องฟังหรืออ่านให้เข้าใจก่อน แล้วเรานำมาวิ-วิเคราะห์สรุปข้อคิดนะคะ เราถึงจะเสนอแนะวิธีการนำไปปฏิบัติได้ มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ทีนี้จะเป็นแบบฝึกเรื่องพระบรมราโชวาทนะคะ นักเรียนสามารถทำในกระดาษสมุดหรือว่าในกระดาษ เอ สี่ กระดาษมีเส้นก็ได้นะคะ ให้นักเรียนสรุปประโยชน์ของการนำพระบรมราโชวาทไปปฏิบัตินะคะ ตัวอย่างนะคะ พระบรมราโชวาทเรื่องความสามัคคี ถ้าเกิดเรามีความสามัคคีกันแล้ว ตามพระบรมราโชวาท จะก่อให้เกิดประโยชน์อะไร ตัวอย่างเช่น ทำให้งานสำเร็จได้ทันเวลา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้นักเรียนลองเสนอแนะประโยชน์ของการนำพระบรมราโชวาทไปปฏิบัติอีกสามข้อนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ทำแล้วนักเรียนก็เก็บไว้ส่งครูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ